แต่เราฝันว่าฐานานุรูปนะครับมีคำในฝันว่าดังนี้นะครับ เขาบอกว่าคำคำนี้นะครับหมายถึงควรแก่ฐานะนะครับ ดังนั้นเมื่อฝันที่เกี่ยวพัน หรือมีเนื้อหาในลักษณะนี้นะครับสำหรับท่านที่มีความรัก ควรที่จะแสดงออกด้วยการให้เกียรติแก่คนรักนะครับของคุณนะครับโดยให้พ่อแม่ของคนรักได้ทราบเพื่อ ที่จะเกิดความเมตตาและไว้วางใจคุณมากขึ้นนะครับที่สำคัญนะครับท่านอาจ ให้อภัยในบางสิ่งนะครับที่คุณได้ทำผิดพลาดเอาไว้ กับลูกของท่านนะครับซึ่งก็คือคนรักของคุณนะครับ ส่วนเลขมงคลในคำในฝันก็คือเลข59ครับแล้วก็เลข400ครับแล้วก็เลข792ครับแล้วก็เลข45ครับแล้วก็เลข798นะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดกดไปของขวัญในจานนี้นะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามจานก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับดารากระปุกอาจารย์เจียวให้ก่อนวันนี้ สวัสดีครับ